ในราวป่า คูหา ภูผาสูง ประสบการณ์จากพระธุดงค์ อยู่คนเดียวในราวป่ามาหลายวัน ฟังเสียงนกร้องก้องระงมไพร จักจั่นเรไรก็เริงร้อง เหมือนบทเพลงขับกล่อมราวป่าให้เริงร่า กระรอก กระแต เวียนมาหาอาหารข้าวก้นบาตร ผลไม้จะเหลือจากภัตตาหารนำมาวางไว้ข้างกุฏิ ทั้งกระรอก กระแต นก ที่เริ่มจะคุ้นกับวิถีชีวิตของข้าพเจ้า เริ่มจะไม่เกรงกลัว แวะเวียนเข้ามาหาอาหารอย่างสบายอารมณ์ บางทีความเป็นเพื่อนก็ไม่ต้องเอ่ยวาจาก็ได้ เพียงแค่เข้าใจวิถีของแต่ละคน หรือวิถีของสรรพสัตว์ ตามที่เขาเป็นก็เป็นเพื่อนกันได้แล้ว บ่ายคล้อย ตะวันเริ่มเคลื่อนตัวใกล้ยอดเขา อีกไม่นานก็มืดค่ำ ที่นี่มืดเร็ว แค่5 โมงเย็น ตะวันก็ลับเหลี่ยมแล้ว2 ทุ่มก็มืดสนิท ถึงเวลาหลับพักผ่อนประจำวัน พอตี 3ก็ต้องตื่นเพื่อเตรียมตัวในการทำวัดสวดมนต์ วัดนี้จัดหนัก ทำวัดตอนตี 3พอถึง6 โมงเช้าก็ออกบิณฑบาต กลับมาประมาณ8 โมงเช้าก็เริ่มทำภัตกิจ จากนั้นก็แยกย้ายกันทำกิจธุระส่วนตัว กลับมาพบกันอีกครั้ง เวลาประมาณ5 โมงเย็น เริ่มทำวัดสวดมนต์อีกครั้ง วิถีชีวิตของวัดป่าเป็นไปทำนองนี้ เวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกันทั้งโลก เวลาของคนทำงานก็แล้วแต่จะกำหนดกติกากันไว้อย่างไร ส่วนมากจะทำงานช่วงกลางวัน พักผ่อนตอนกลางคืน ช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดคือจากเช้าไปหาค่ำนี่แหละ มองไปทางไหน เห็นแต่ป่าไม้และภูเขาสูง หากไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป ก็จะใช้ช่วงกลางวันเข้าสำรวจถ้ำบ้าง นั่งเล่นในถ้ำบ้าง แต่ช่วงนี้ฝนตก ถ้ำมักมีน้ำนองขัง สิ่งที่ตามมามักจะมีสิงสาราสัตว์เข้าไปอาศัยอยู่ในถ้ำ ที่มากที่สุดก็น่าจะเป็นงู เคยได้ยินคนโบราณบอกว่า งูจะไม่เข้าถ้ำ แต่ทว่างูสมัยนี้ วิถีชีวิตเปลี่ยนไป งูชอบอยู่ในถ้ำ ส่วนมากจะเป็นโพรงในถ้ำเล็กๆ นอนขดตัวแทรกอยู่ตามซอกหิน ถ้าเป็นงูไม่มีพิษก็ไม่เป็นไร พอหลบได้บ้าง วิธีสังเกตง่ายๆ ว่างูชนิดไหนมีพิษหรือไม่มีพิษ ถ้างูไม่มีพิษจะเคลื่อนไหวเร็ว บางครั้งแค่ได้ยินเสียงคนก็ขยับตัวเลื้อยหนีไปแล้ว แต่ถ้าเป็นงูมีพิษจะเคลื่อนไหวช้าๆ ไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน แต่ถ้าพบกับสิ่งที่อาจจะเป็นอันตราย จะขยับตัวพุ่งเข้าหาทันที งูประเภทนี้ต้องระวังให้มาก ถ้าเป็นงูใหญ่ประเภทงูเหลือม งูจงอาง หลบหลีกได้ให้รีบหลีกหนีไปให้ไกล จงอางมักจะมีอันตรายตอนออกไข่ ใครเข้าใกล้มักจะถูกทำร้าย ที่โบราณเรียกว่าจงอางหวงไข่ อันตรายที่สุด เคยได้ยินว่ามีคนนำไข่งูจงอางมาเพื่อปรุงทำเป็นอาหาร แม่งูจะตามมาถึงบ้าน พบเจออะไรก็จะทำร้ายทันที คำเตือนของคนเฒ่าคนแก่บอกว่า หากพบตอนเข้าป่าเจอไข่ อย่าเพิ่งชะล่าใจ อาจจะเป็นไข่งูจงอางก็ได้ ส่วนงูเหลือมมักจะไม่ค่อยทำอันตรายใครง่ายๆ ยกเว้นเวลาหิว มีนักล่างูเหลือมเล่าให้ฟังว่า งูเหลือมจะออกมาหาอาหารในช่วงที่หิว วิธีหาอาหารของงูเหลือมเป็นเคล็ดลับเฉพาะที่ไม่มีสัตว์อื่นลอกเลียนแบบได้ งูเหลือมจะปล่อยสารเรียกสัตว์ที่จะเป็นอาหารออกไปในวิถีโคจร จากนั้นก็นอนรอ ไม่นานก็จะมีสัตว์ที่ตกอยู่ใต้อำนาจของกลิ่นงูเข้ามาหาเอง งูเหลือมก็จะเลือกกินสัตว์นั้นจนอิ่ม และกลับเข้าสู่ที่พำนัก รอจนอาหารย่อย ซึ่งก็ใช้เวลาหลายวัน จึงจะออกมาหาอาหารอีกครั้ง บางวันที่ข้างๆกุฏิมีงูเหลือมมานอนเหยียดยาวอย่างสงบเงียบ อดคิดไม่ได้ว่าถ้าเขากินเราเป็นอาหาร ฤทธิเดชของใครจะแรงกว่ากัน โบราณแนะนำว่า หากพบสัตว์ร้ายให้แผ่เมตตา และตั้งจิตอธิษฐานว่า หากเราและท่านมีเวรต่อกัน ขอให้หมดเวรหมดกรรมกันในชาตินี้ เรายินดีสละชีวิตเพื่อเป็นอาหารให้ท่าน แต่ถ้าเราทั้งสองไม่เคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาก่อน ขอให้ไปตามทางของใครของมัน ต่างคนต่างไป เคยได้ยินเรื่องเล่าตามประวัติหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพล ครั้งหนึ่งเคยเผชิญหน้ากับช้างป่า หลวงปู่ขาวบอกว่าแผ่เมตตาให้และยืนสงบนิ่ง เมื่อช้างยังไม่หนี ก็บอกว่าพี่ชายขอทางหน่อย อย่าได้มารบกวนกันอีกเลย ไม่นานช้างก็หนี การทำแบบนี้ต้องมีสติที่มั่นคงและจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมาก เพราะถ้าช้างไม่รับรู้อะไรด้วยก็เรียบร้อย สัตว์ส่วนมากก็ไม่อยากยุ่งกับคน ยกเว้นแต่ไม่มีทางเลือก ข้าพเจ้าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับงูเหลือมจริงๆที่จำได้ดีคือ ช่วงหนึ่งเดินทางจากอุดรธานีไปจังหวัดชลบุรี เข้าพำนักที่สำนักสงฆ์ในป่า เนื่องจากตอนนั้นฟ้าเริ่มจะมืดแล้ว พระภิกษุแต่ละรูปก็แยกย้ายกันเข้าสู่ที่พัก จำนวนพระภิกษุมาก กุฏิไม่พอพัก ก็ต้องกางกลดนอนตามร่มไม้ ริมถ้ำ หรือกลางลาน แล้วแต่ใครจะสะดวกเลือกหาได้ตามชอบใจ ข้าพเจ้าเห็นทางเข้าถ้ำเตี่ยโล่ง พอจะเป็นที่พักได้ ก็กางกลดนอนที่หน้าถ้ำนั่นแหละ ตอนเช้าต้องรีบตื่นแต่เช้า ออกบิณฑบาต พร้อมพระภิกษุจำนวนหลายรูป ได้บาตรและจีวร ก็รีบออกจากที่พักทันที กลดก็ยังไม่ได้เก็บด้วยซ้ำ ตั้งใจว่าบิณฑบาตกลับมาค่อยเก็บที่พัก กลับจากบิณฑบาตก็รีบไปที่พักเพื่อเก็บบริขารให้เป็นระเบียบ แต่พอยกกลดขึ้นเท่านั้น เจ้างูเหลือมตัวโตขนาดโคนขา นอนขดตัวอย่างสบายอารมณ์อยู่ในกลดนั่นเอง อาตมาตกใจจึงรีบหนีโดยเร็ว แต่พอตั้งสติได้ก็มาคิดว่า เขาคงมานอนที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ถ้าเป็นเวลาที่เขาหิว เราคงเข้าไปอยู่ในท้องของเจ้างูเหลือมตัวนั้น จึงค่อยเดินกลับไปอีกครั้ง ในใจก็แผ่เมตตาไปให้ และบอกว่า พี่ตัวยาวขอที่คืนหน่อย ขอโทษที่มารบกวน จะไม่มารบกวนอีกแล้ว เหมือนงูจะเข้าใจภาษามนุษย์ รีบเลื้อยหายไปในถ้ำ ภายหลังที่วัด พระรูปหนึ่งเล่าให้ฟังว่า งูตัวนี้เป็นเพศเมีย ชื่อเจ้าหางกุด ไม่เคยทำอันตรายใคร เขาอยู่ในถ้ำนั่นแหละ หลวงพี่ไปนอนขวางทางเขาเอง โชคดีนะที่งูไม่หิว ถ้าไม่อย่างนั้น หลวงพี่ก็คงกลายเป็นเรื่องเล่าขาน ระหว่างพระที่มรณภาพ กับงูที่กินพระเป็นอาหารไปแล้ว คำที่คนโบราณบอกว่า งูมักจะไม่เข้าถ้ำ เป็นเพียงแค่คำพูดเพื่อปลอบประโลมใจสำหรับคนที่ชอบถ้ำ แต่ข้อเท็จจริงคืองูอยู่ได้ทุกที่แม้แต่ในถ้ำ จากเหตุการณ์ในวันนั้น ข้าพเจ้าไม่กล้าเข้าถ้ำนานหลายปี ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เสียงแมลงกลางคืน เริ่มออกมาบรรเลงเพลงแห่งราตรี เสียงร้องต่างกันอยู่นะ ตอนกลางวันจะร้องเป็นช่วงๆไม่ต่อเนื่อง บางครั้งเงียบสงัด บางครั้งร้องระงม สลับกับกระแสลมที่โชยแผ่วมาเป็นช่วงๆ ส่วนเสียงแมลงกลางคืน จะร้องติดต่อกันยาวนาน สอดประสานเสียงสลับสับเปลี่ยนจนแยกไม่ออกว่าเสียงอะไร เหมือนบทเพลงวงออเคสตราที่ใช้ดนตรีหลากหลายประเภท ถ้าไม่ตั้งใจฟังจะไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร ป่ายามค่ำคืนก็เช่นกัน แยกไม่ออกว่าเสียงนั้นมาจากสัตว์ประเภทใด แต่ถ้าดีๆก็คล้ายเป็นบทเพลงจากนักประสานเสียงชั้นยอด เราอยากฟังเพลงอะไร ท่วงทำนองก็จะกลายเป็นเหมือนจินตนาการที่เรากำลังคำนึง ไม่มีอารมณ์รัก โลภ โกรธ หลง เหมือนบทเพลงที่เกิดจากการรังสรรค์ของมนุษย์ บทเพลงจากพงไพร ฟังง่าย ฟังแล้วอารมณ์สงบ เยือกเย็น ทั้งๆที่เป็นเสียงเหมือนกัน ช่วงเวลา2 อาทิตย์ที่ปลีกตัวมาอาศัยในราวป่าและภูเขา จิตใจสงบเยือกเย็น และไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่ไม่มีอารมณ์แห่งความอยากได้ และอารมณ์แห่งความไม่พอใจใครเข้ามาแทรกเลย ใครจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา เขาไม่มายุ่งเกี่ยวกับเราก็ไม่สนใจ ทำเรื่องของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอแล้ว ในช่วงชีวิตนี้เดินทางไปมาหลายประเทศแล้ว บางทีการอยู่ในที่สงบเงียบสงัด ใช้เวลาในการเดินทางทางจิตวิญญาณ มากกว่าการเดินทางภายนอก อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติของราวป่าและภูผาบ้างก็ได้ ประสบการณ์จากพระธุดงค์ในราวป่าคูหา ภูผาสูง